หาวหันมันยื่นสบายดีพ่อแม่พี่น้องแม่จะผูกจุก้นพี่น้องไอเดชช่วงนี้ในฟาเลตออสแต่ฟาเลตอว่าจะหอนแต่หอนฝืนใครแม่เซพสูนเอาไหมเดชแครแม่นไปเก็บมะกาะนางนึงกับมะขามกัมนึงอีมาต่ำซะกันเห็นขนาดปีน้องไอตัวเดียวมันจับน้ำปูใครตัวนี้มันอีต่ำเห็นอีต่ำใส่ฟักขันยังเห็นขนาดปีน้องครับข้างหนึ่งปีน o อ g ไอพอดีอันยู่หนังแก้มเฮาไนโอในพอดีมีนี่บัวมีหนองมีห้องน้ำแล้วก็ใครแม่เอาฟักกันยังมาปูใส่เดชเอาโลหนึ่ง ก็หาอะไรกินตลอดโอ้เลยจันจันมาพี่น้อยมีอันมาสาขก็มาเก็บเอามาสาตลอดเลยใครมาไหนโอ้มาเก็บไอ้มาต่ำเซอร์มะขามกับมะก้อนนี่ดิจันดีตึกเสียงเสียงหน่อยพี่น้องเก็บมาเก็บมาสาเก่งเนาะนี่ครับตึกจันมาจันหน่อยพี่น้อยพี่น้อยดิ ไอ้โอ right ๊ก็เก็บปรกกำหนึงกับป้อเล่าเนี่ยนางดีจันตึกนางดีอ่อนข้ามาแข่งในเล็ดจะอ่อนยองยองแต่แต่ไอโฮมขึ้นตึงตึงหงอนงอนเนี่เด็กข้างในก็เก็บมาแล้วเราก็เ่อนยมแต่ไอล่างถนัดปีน้องไอคักตึกพี่น้องไอเด็กข้างในโอ้ก็เก็บมาแล้วสามชนิดสามยางในเด็กยมแต่ล่างนี่มะขามก็น้อยนึงกับป้อเราเราเก็บเอร่ากับเอวมิดนี่มะขามออนนางดีอ่อนพักขันแย่งกับนางดีจัน มักก็กาะนังดีออนคักตึกพี่น้อยพี่น้อยอะไรใครยังเบลเลี่ยวเลยโบเมียนไว้ต่ำแต่สามยังสามเนี้ยอันใครโอ้ยต่ำมัเขือเหลืองเซอร์แอ่ไลยมัเขือเหลืองมักเขื่อคืนหน่อยอ้เนี้ก๊อลฟฟอยครอบครอบแต่ละไอโอ้ฟ้าเรียบร้อยแล้วใครไหนล่างก็ล่างนิ่มเราเราต่ำเซอร์มักก็ขามออนฟักกันยังหนอใครไหนพี่น้อยอะไฮอดขันตอนต่ำแล้วเลยเมื่อรีบใส่ร์ใคไหน เอาโหอมกิฟกระเทียมซ้ายแค่ไหนเอาขิงซ้ายแค่ไหนคินงซะาน้อยนึงพี่น้งนองไอ้หน่อยแคไหนโอ้กัดต่ำเรียบร้อยแล้วอันเอ็ดเกลือเปลงนวดขิงโหอมเน่ต่ำมันมูนแล้วแค่ไโอ้น้ำปูใส่ยเลยหื้อไอหอมขึ้นมาแล้วเสียงมึงเสียงไหนพี่น้อยแค่ไหนโอ้ต่ำเจียงโหอมแล้วก็จิ้มมึงมันเนื้อมันเกลือแล้วค่อยออกมาเกาะซอยใส่ยหน่อยสีหาน้วยเนาะมาขามออนใส่พี่น้อยไอ้ยเสียงมเสียงหน,ลา,หนาลางดีเนาะ เอามา่อืนเรืองมเข,ขือคือนใส่ก็แค่ไหนพี่น้องให้เลยเกี่ยมเต้ต่ำใช่ล้วเสียงมาเสียงน่ะงอมไปห,หน้าจีย่อยแล้วเราพี่น้องเสียงตึกพี่น้องเนี่ยข้างในโอ้ก็ต่ำเข้ากันเราแต่ว่ายังไม่ให้มูลป่าเนินนี่ยมะขามมะก้อแน่เนี่ยาายังอันเป็นกลิ่นโยน้อยนึงไอ้ต่ำเตืมนไม่เลยค่เอาฟักขันแยงใส่แล้วก็ไอ้ต่ำเหมือนมันมูลแล้วก็เลี้ยวเถอะไอ้หอมขึ้นมาเราพี่น้องให้เสียงมาเสียงน่ะหักตึกไอ้หอมพักขันแยงกำน้ำปูคนขึ้นมาเนาะจะจีย่อยเราพี่น้องเอ้ย เสียงตึกขึ้นน้ำสลายไปแล้วพี่น้องเนี่ยข้างในโอ๊ก็ต่ำเราเลยต่ำมูลกับพวกมูลปลานเนี่ยยังเป็นกั้มเป็นนั่นอยู่เลยเงืองหงงงหง่ะพี่น้องไอหอมพักกันแยงน้ำปูสักการคักตึกก็ได้ต่ำกอดพวกมูลป่านได้มูลได้กับพระเจ้าพระมันเป็นเขียวเป็นบ่งด้วยจังคักนี่ลาไปคืนน้ำสลายไปเสียงเสียงนะพี่น้อยไอหอมแต่หอมมาเสียงแต่เสียงมาหื่งเนี่ยงั้มไปแล้วไม่ให้กินฮัดขึ้นน้ำสลายไปสองสามเตื้แล้วพี่น้องย หักตึกเสียงแต่เสียงว่าแมนเอิร์ดแม่นเกลีตึกพี่น้องเอ้ยจิ้มเมื่อเดี๋ยวสมบานระลัดสมนวนรลัดครับข้างหน้าเสียงแต่เสียงมาพี่น้องให้พี่น้องใอ้เดลยมาเนื้อกินสมตับมะขามอ้อนตับมะขามอ้อนแล้วก็มันก็ออ้อนส่มะเขือใส่ผักกระญงงใสายลำปูเลยมาเนื้อถึงไม่อ้วนเลยมาหลักกินอยู่หนังอันสมช้างสาหอนกายกินนยูเฮือนกันเองสงสารเมย์หอนแตะหอนมา อืหอมพักนนกัญย์หอมยงปยลูกตัวหนอตัวเขืากรอบๆสักคักตึกพี่น้อง ตึกขันยังนี่ยสดๆเจ็บสดๆสุดยอดมนกนพี่น้อยปีนมาเบื้องนี้เบื้องนั้นเอามม่วงน่ะเบื้องนี้บรรยากาศขัดตึกน่ขัดจะขัดว่าสุมนั่ว

กินมะขามส,สดๆนี่เคล็ดเกี่ยวคตึกไปน้องไ แย่งกอคักตึกไอโฮมเลยตึกเกมมามามา,มา,เ,าเนี่ขาข่านน้องากันแยงมาแล้วมากินกปนะมมเมาข้างักตึกพป่น้องมึงว่ามันเทคันเทคนจอดปีไอเทคันเต้งแน่แลก้ก kín đảo kín bèo nãy nưng, không phải nì nghèo đảo năn đốt đứt đẻ năn đẽ năn tang kèm tang, đốt cài kẹt cắn này mét ปสนุกไปหน้อยไม่เครียกรอบกรอบไฟกรอบกรอบ ตายหงเกลือเอาแต่พี่น้อยกก็าอันมาห้องันมา i thật thì nói, Ừ, cả cái cả hợp không phải cái, cái đèn đấy.